สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมทางช่อง Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พยาผานสิมาอัปเดตข่าวสารพี่น้อง ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
หลังจากที่ว่าบอสโจเนาะ กะเว้าเป็นเทื่อที่สองแล้วล่ะ บ่แม่นเทื่อแรกพี่น้อง
ค่ะ
เกี่ยวกับกรณียูทูบเบอร์ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวกับกรณียูทูบเบอร์ การถ่าย
การถ่าย
คลิป และก็ทำคอนเทนต์
เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นเกี่ยวกับกรณีนี้แล้ว บอสโจเคยออกมาประกาศรอบหนึ่งแล้ว บ่ทันได้โดนจ้อยพ่อใหญ่
เฮาก็เว้ามาแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว
แม่นค่ะ เคยเว้ามาแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วล่าสุดพี่น้องเรียกว่าเหล่ายูทูบเบอร์มีสะเทือนเด้อพ่อใหญ่บัดที่นี่ เมื่อบอสโจพี่น้องผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้ออกมาโพสต์ประกาศเป็นครั้งที่สองเนาะ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งเพิ่นว่าถึงยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ ไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายคลิปหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะด้วยเหตุผลหลายๆ อย่าง เราจึงมีมาตรการนี้เพิ่นว่า หนึ่งเลยพ่อใหญ่ ป้องกันสิ่งของเสียหาย เราขอพื้นที่สงวนสิทธิ์จากบุคคลภายนอก สอง บางคนมาถ่ายทั้งภาพคลิป ศิลปินที่ยังแต่งตัวไม่สุภาพเรียบร้อย กำลังใส่ชุด กำลังแต่งตัว มุมกล้องภาพคลิปดังกล่าว หลุดออกไปในทางดูไม่ดี เพิ่นว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลังเวที พวกเรามีการนำเสนอของพวกเรา โดยมีทีมงานลูกทีมเราถ่าย และทำคอนเทนต์ โดยผ่านการอบรมจากผมอยู่แล้ว จังซี่แหมพ่อใหญ่ ฮู้ว่ามุมใดควรสิเซฟศิลปิน เพิ่นฮู้กันอยู่แล้ว แม่นบ่ล่ะ แต่งตัวไม่สุภาพไม่เรียบร้อย บางคนในอิริยาบถต่างๆ มีการพักผ่อน มีการนอนจังซี่เนาะ ยูทูบเบอร์สายนอกบางเทื่อเข้าไปคือจังมีภาพติดมาจังซี่ ดูไม่ดีเมื่อปรากฏสู่สายตาของ FC แฟนคลับว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะบอสโจเพิ่นยังฝากอีกเด้พ่อใหญ่ ฝากแชร์แล้วก็บอกต่อกันด้วยครับ เพิ่นว่ารักกันต้องเคารพสิทธิ์กันนะครับ โจยมนินทร์ผู้บริหารเพิ่นว่า
แม่นแล้ว
หลังจากที่บอสโจออกมาโพสต์จังซี่ FC แฟนคลับพี่น้อง แห่คอมเมนต์พ่อใหญ่ บางคนบอกว่าควรจะทำนานแล้วค่ะ ซึ่งบอสโจเพิ่นก็ได้มีการออกมาตอบกลับพ่อใหญ่ ประกาศนาน ประกาศมาโดนอยู่นะครับ เพิ่นว่า นี่ประกาศอีกครั้งหนึ่งเพิ่นว่า
นั่นล่ะ
ถูกต้องครับ
พอตอนเพิ่นเว้าใหม่ๆ กะพากันเฮ็ดดีอยู่ พอตั้งแต่มันซาไปกะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าสำหรับด้านหลังเวที บ่ว่าสิเป็นทีมแดนเซอร์
ค่ะ
ศิลปินหมอร้องหมอลำ บางเทื่อพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยัง ซึ่งเพิ่นกะทำเวลาเร่งใส่เวลาพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แดนเซอร์ลงมาแล้วปุ๊บ บางคนนี่ถอดชุดตั้งแต่
ตั้งแต่บ่ทันได้ลงเวที
บันไดลงมาเลย แม่น
แม่นค่ะ ด้วยความรีบเร่งใช้เวลาเนาะ ซึ่งเข้าใจยูทูบเบอร์สายนอกอยู่พี่น้องที่เขาไปถ่ายคลิปหรือว่าทำคอนเทนต์ด้านหลังเวที บางคนบ่ตั้งใจให้มีภาพหลุดออกมาดอก แต่ว่าด้วยความรีบเร่งคือกันแหม พ้องตาเจ้าของถ่ายแล้วจังซี่เนาะ มุมกล้องบางมุมจังซี่มันไปติดจังซี่แหมพ่อใหญ่ ไปติดศิลปิน ไปติดแดนเซอร์ ซึ่งอาจสิบ่เรียบร้อยจังซี่เนาะ แล้วด้วยความรีบเร่งคือจังว่าฟ้าวลงคลิปจังซี่แหมพ่อใหญ่ บ่ได้มีการเซฟโตศิลปินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้เว้า
เอาดีใส่เจ้าของ
เดี๋ยวสิว่าเว้าเอาดีใส่เจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเพิ่นก็บอกว่าถ้าใครจะทำคอนเทนต์ ค่ะ หรือว่าถ่ายคลิป ขออนุญาตบอสโจ ซึ่งบางท่านก็ขอ บางท่านก็บ่ขอ บางคนก็ไปในนามของ FC แฟนคลับ
ค่ะ
เข้าไปแล้ว แต่ว่า FC แฟนคลับบางท่านบัดมีช่อง หรือว่าเป็นเฟซบุ๊ก ก็เอาวิดีโอเอาภาพไปลง
หรือบางคนไม่มีช่อง ไม่มีเพจ แต่ว่าบางคนก็เล่นแอปต๊อกต็อกจังซี่ พ่อใหญ่
ก็เอาไปลง ภาพมันหลุดออกมา มันดูบ่ดี
นั่นล่ะ
ตรงนี้เข้าใจตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ซึ่งก็หลายๆ หลายๆ เรื่องเล่านั่นล่ะ บางคนก็ว่าน่าสิเฮ็ดแต่โดนแล้ว
ค่ะ
พี่น้องต้องเรียนไว้ก่อน หมอลำหรือว่าอิหยังก็ซ่างล่ะ ถ้ามันบ่เกิดปัญหา
ค่ะ
เฮาก็บ่ได้หาทางแก้แต่ว่าพอมันเกิดปัญหา
ค่ะ
พอหาทางแก้แล้ว บางท่านก็สิบ่ถูกใจ นี่ล่ะพี่น้อง ไอ้ญาติพี่น้องเฮากับบางคนก็ลัดธงมาก็มี นั่นล่ะ บัดที่นี่พอมันเกิดปัญหาก็หาทางออก แต่ว่าบางเทื่อทางออกวิธีแก้ก็สิบ่ไปถูกใจของบางคน
ค่ะ
นั่นล่ะ บัดที่นี่เนาะ ก็เข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่านี่ล่ะเรื่องราวมันเป็นจังซี่ล่ะ ก็อยากให้เข้าใจเพิ่นนำ
บางครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ความถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจหลายๆ คนจังซี่ แต่ว่าเมื่อผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปทำงาน คือจังว่าไปถ่ายคลิปวงของเพิ่น เฮาก็ต้องเคารพเพิ่นน่ะล่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดเนาะ คำเว้าหรือว่าโพสต์ของผู้ประกาศนี่ล่ะ ของผู้บริหารนี่ล่ะ เพิ่นออกมาเว้า เฮาก็ต้องเคารพเพิ่นพี่น้อง
แม่น
เชื่อว่าถ้าไปถ่ายด้านหน้าเวทีจังซี่ แม่นบ่พ่อใหญ่ คือจังตามกฎกติกาที่เพิ่นเคยเว้าไว้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นหลายๆ คน FC แฟนคลับ บ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับของสาวน้อย หรือว่าบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์ เข้าใจกันหมดแล้วล่ะพี่น้อง
แล้วก็พอได้เว้าเรื่องนี้แล้วก็เว้าต่อไปอีกเรื่องหนึ่งซะ
จังใด
เกี่ยวเนื่องกัน
ค่ะ
ก็คือบอสโจก็เคยออกมาเว้าออกมาประกาศแล้วละ เฮามาย้ำอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เกี่ยวกับการถ่าย
ค่ะ
หรือว่าไลฟ์สด
ค่ะ
พี่น้อง ไลฟ์สดซึ่งทางยูทูบเบอร์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลาไลฟ์สด เวลาหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดง ห้ามมีการไลฟ์สด
ค่ะ
เพราะว่าทางช่องของเพิ่นหรือว่ากลุ่มปิดเพิ่นมีอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆ ท่านก็เกิดการเปรียบเทียบว่า โอ้ย สิไปซื้อกลุ่มปิดให้ยากเฮ็ดหยัง
ค่ะ
จังใดยูทูบเบอร์เพิ่นก็มีไลฟ์สด มีหยังคือกันจังซี่นะ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ บ่ต้องเสียเงินยาก บัดทีนี้เพิ่นก็เลยขอความร่วมมือนี่ละว่า
ค่ะ
เวลาหมอลำเริ่มถ่ายทำการแสดง เริ่มแสดง
ค่ะ
ห้ามไลฟ์สด หรือว่าถ่ายคลิปได้ แต่ขอว่าให้ไปลงมื้อรุ่นได้บ่
ค่ะ
เออ ให้ไลฟ์สดของเพิ่นที่เอฟซีแฟนคลับซื้อกลุ่มปิดได้เบิ่ง ให้เพิ่นว่าเป็นสิทธิพิเศษซะ
ค่ะ
เพราะว่าราคาบัตรก็ไม่ใช่น้อยๆ อย่าสว่าได้เบิ่งพร้อมกันเถาะจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ ก็เกิดเป็นประเด็นมาแล้วเทื่อนึง
ค่ะ ก็ถือว่าเพื่อความปลอดภัยของศิลปิน ของบุคลากร ของลูกทีมของเพิ่นนำ สำหรับผู้บริหารเพิ่นก็ต้องออกมาเซฟมาปกป้องนั่นล่ะพ่อใหญ่
แล้วก็ถือว่ามาชี้แจง
ถือว่ามาชี้แจง
นั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้ว เป็นหมอลำวงเดียวที่มียูทูบเบอร์
ค่ะ
ไปถ่ายด้านหลังเวที ด้านหน้าเวทีได้เบิด ตั้งแต่ใดเท่าใดมา เยอะที่สุดพร้อม
ถือว่าเยอะที่สุดแล้วเด้ ค่ะ
แล้วบัดทีนี้พอบางวงนี่ บางวงเพิ่นบ่ให้ถ่ายเลยเด้
ค่ะ
เออ ไม่ให้ถ่ายเลย แต่ว่าบัดทีนี้พอมันเกิดปัญหา คือจั่งของหายนี่ เจอกันทุกวง
ค่ะ
เออ เจอกันทุกวง แฝงมาในเอฟซีแน่ แฝงมาในยูทูบเบอร์แน่
ค่ะ
บางคนหมอลำบางท่านก็เกรงใจเอฟซี เกรงใจยูทูบเบอร์จังซี่นะ ก็บ่กล้าบอก พอเข้าไปแล้วแฝงเข้าไปก็ไปลักสิ่งลักของ เกิดเป็นประเด็น เกิดเป็นปัญหามาหลายเทื่อแล้วเนาะ จับได้ก็มี จับบ่ได้ก็มี
ค่ะ
ก็เลยนี่ล่ะ เอาตรงนี้ล่ะ ตามที่บอสโจเพิ่นว่านี่ล่ะ
เอาจังซั่นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ
ถืกที่สุดแล้ว
แล้วฝากการฝากงานพ่อใหญ่ของเฮาจักหน่อย วันที่ 18 มกราคมพี่น้อง
มื้ออื่นแล้ว
มื้ออื่นแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ย ตื่นเต้น มื้ออื่นแล้วสำหรับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง หรือว่าเอฟซีแฟนคลับสิเดินทางมาจากทางอื่นเนาะพ่อใหญ่เนาะ ยินดีต้อนรับที่นี่ล่ะ วัดพระธาตุพุทธวงศ์พี่น้อง บ้านหนองตาโฮม ตำบลขี้เหล็ก อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
แม่น
เอฟซีแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจกันหลายๆ รับเชิญ ศิลปินรับเชิญพี่น้อง พี่ดาหลาธัญพร แล้วก็ช่วงกลางเว็นเนาะพ่อใหญ่เนาะ มีหมอลำกลอนประยุกต์พ่อใหญ่ หลายคู่นำกัน เป็นศิษย์ของพ่อครูรงค์บุรพาพี่น้อง ค่ะ มาให้กำลังใจเพิ่นหลายๆ
แล้วราคาบัตรถามกันมาหลาย
ค่ะ
ฝากคลิปนี้เลยแล้วกัน ราคาบัตรวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
ค่ะ
ย้ำว่าเต็มวง บ่แม่นรับเชิญพี่น้อง เต็มวง บัตรราคาเดียวพี่น้อง ไม่มีบัตรแข็ง มีบัตรหน้างานอย่างเดียว ราคา 100 บาท
ค่ะ
ค่าจอดรถบ่มีการเก็บ ถ้าผู้ใดอยากซื้อดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระธาตุกะด้านหน้าเลย
บูชาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น บูชาด้านหน้า แล้วก็เข้ามาเบิ่งหมอร้องหมอลำนำกันพี่น้อง แล้ว บอกว่าเล่นเต็มที่ เล่นซอดแจ้งงานนี้ ว่าจังซั่นซะ เอ้า
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เข้าใจตรงกัน ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปจัดการจัดงาน เตรียมการเตรียมงานต่อ เพราะว่าช่วงบ่ายเฮาก็สิได้แห่พระบรมสารีริกธาตุอ้อมอำเภออาจสามารถพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง Mungkorn Esarn สำหรับเสื้อกะ อ้าว รอแจกกันมื้ออื่นทีเดียวเลย เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ